ขออนุญาตครับกราบสวัสดีครับ อาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ เมื่อนี้บรรยากาศแดดลมลมตกครับ ประมาณ 5 โมงนะครับ ออกมาหมายนี่ครับ พระเอกครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับเนี่ย เสี้ยนล่อง เสือกะแลข้อกะแล เมื่อนี้เอาผมเอา กับผมขออนุญาตรายงานครับรองนายกไปทูลครับ เอาของใหม่ออกมาครับพี่น้อง เจ้า เพชรสมานครับพูดนะครับ พ่อคุ้มมุมอยู่พุ่นครับ แล้วก็จัดแล้วครับ เดี๋ยวกับผมกับเซียนรองจะเอา ลงมาให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันครับ แต่บดีนได้มันแม่นใช่บ่หรอก
ไงบ่ ไม่ไรลูกบ่จริง ไม่ทางดิ่งนะ
แต่เพชรสมานครับเป็นนกไม้โอ้มีอยู่ร่องร่องแม่นอยู่ดีเนี่ย เจ้าเพชรสมานนะครับ เจ้าเพชรสมานพะเนียดกับไม้ครับพะเนียดด่างนี่เป็นพะเนียดของคุณพ่อแอ้นะครับ ใส่บริการเพิ่นมือแรกเลยครับพี่น้อง นกกับมือแรกครับ มาอยู่เจ้าเพชรสมานเนี่ยมาอยู่น้ำตัวกับผมได้2 คืนครับผม คือห่าวคักแท้สนอกก็เลยเอา มันห่างแล้วพอว่าลอง เป็นธรรมชาติเนาะ เอาเข้าออกถนนเพิ่งก็ได้แล้วลูก ลาพาปก ไอ้
บ่ได้นกเขาหรอก
บ่ เอาโอเค อู้ลายขึ้นงามแท้ ลายงามงามโตโต บีบเลยลูก แมนแมน แม่นพอคันแหนนเติบดิ คันเข่าได้ โอ้ปีกมันหลุดตลอด
ปีกสร้างมัน
ครับผมขออนุญาตครับผม <coughs> ลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เซียนเรากำลังเบิ่งให้อยู่ครับ เจ้าเพชรสมานครับ มาอยู่น้ำกับผมได้2 คืนครับ ใส่นอรูปรอ นี่ครับเจ้าเพชรสมานครับ มาอยู่น้ำสองได้2 คืนครับพี่น้อง คู่จนจนก็เลยเอามา เบิ่ง <laughs> เขาเปลือกเต็มเลยครับ รูปรอโชว์ตัวหน่อย นักมวยง่ายค่ายไหมครับ เพิ่งเอาเขามาในค่ายครับผม โอ้เราก็เบ็ดในผิดหวังตัวละครับ แป๊บเดียวพี่น้อง
โอ้ มีเส้นสวมตัวนี้
ฮะ
มีเส้นสวมตัวนี้
เบิ่งให้แหน่ผู้เบิ่งเป็น เพราะอันนี้ซ้ำอย่างเดียวเด้
โอ้ ตาคือสวดแท้
ฮะ
ตาคือสวดแท้
มันเป็นในตาสวด มันบ่สู้นกบ่
บ่แล้ว มันดีแล้ว
บ่ แล้วมันเถียงกันแต่ว่าตาสวดคือคนนั่นบ่
บ่ล่ะ
เลิกแล้ว แต่ว่าเถียงจนตาสวดคือคนนั่น
ใส่
แต่ว่า
เอาบ่นี่
โอ้ย เอาแม่บักละ
เอาสมาน ดู เอานี่ เห็นบ่นกนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่
ใจเย็นแท้ ผู้เฒ่าเมื่อยบ่ห
เห็นบ่นี่ เอานี่ เอานี่
ครับผม
โอ้ บ่เอา
ครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานครับ ด้วยความเคารพ
ค่อยๆ หน่อยดีอยู่แล้ว
ค่ำแหละครับ แดดร่มลมตกแล้วล่ะครับ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับผม อยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ส่องแสงแล้วล่ะครับ ตะเว็นก็ได้ ขออนุญาตรายงานไว้เพียงส่ำนี้ครับ ด้วยความเคารพครับ จาก
โอ้ หลายที่อยู่บ่
ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ กับผมรองนายกไพฑูรย์พร้อมทั้งเซียนล่องครับผม ขออนุญาตลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ